มีข่าวลือว่าร้าน Ross นะครับ ร้านขายของถูกที่ไม่มีใครต้องการเนี่ย เขามีขาย Hot Wheels ด้วย โอ้ แต่ว่าถ้าเป็น Hot Wheels แบบนี้เราก็ต้องการอยู่นะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูร้าน Ross และร้านอื่นๆนะครับ ดูซิว่าเราจะเจออะไรบ้างกับ Hot Wheels Hunter วันนี้ครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ร้าน Daiso นะครับ ในไทยก็มีเช่นเดียวกันร้านนี้และอาจจะมีคันนี้ด้วยก็ได้ เออ ดูไปเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าคุ้นๆไหมฮะ ผมมาคุ้นมากเลยเพราะว่าหน้าตาคันนี้มันเหมือนกับรถ LaFerrari เลยครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ลิขสิทธิ์มานะครับ เขาก็เลยไม่ได้ใส่ชื่อ LaFerrari คันอื่นๆเนี่ยก็เหมือนรถชื่อดังอีกหลายคันนะครับ เช่นคันนี้เหมือนบูกตินะครับ หรือว่าคันนี้โอ้โห ลัมโบกินี่ชัดๆ พอเขาไม่ได้ลิขสิทธิ์มาเนี่ยเขาก็เลยสามารถขายได้ในราคาถูกนะครับ อันนี้ทุกคันเนี่ยขายในราคาหนึ่งเหรียญนะครับ หรือประมาณสามสิบกว่าบาทเท่านั้นเอง ส่วนอันนี้นั้น โอ้ก็ลัมโบกินี่คันหนึ่งนะครับ เหมือนมากๆเลย ผมว่าผมจะซื้อไปให้ดูนะครับ แล้วเอาไปเทียบให้ดูว่าแต่ละคันเนี่ยมันเหมือนคันไหนบ้าง เผื่อใครสนใจจะลองซื้อตามนะครับ หรือถ้าอยากเอาไปโมก็อาจจะพอทำได้ก็ได้เนาะ ของเล่นอื่นๆ Daiso ก็มีเยอะนะครับ อันนี้ก็หนึ่งในของโปรดผมนะของเล่นทหารนะครับ พร้อมรบเลย Toy Soldiers นะครับ เป็นทหารพลาสติกเนาะ แล้วก็ Petty Box นะครับ เป็นบล็อกตัวต่อ แต่ว่าต่อยากมากเลย ผมเคยซื้อไปเล่นอยู่พักหนึ่ง ปวดหัวเลยฮะ เอาไปหา Hot Wheels กันดีกว่านะครับ มาที่ร้าน ซี วี เอส นะครับ ร้านขายยาที่เขามี Hot Wheels ขายด้วย ที่นี่เนี่ยราคาขึ้นไปแบบแรงมากเลย คือปกติเนี่ย ที่นี่ก็จะขาย Hot Wheels ราคาแรงกว่าที่อื่นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าคราวนี้พอ Hot Wheels ขึ้นราคาเนี่ย ที่นี่ขึ้นจากหนึ่งเหรียญหกสิบเก้ามั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ ขึ้นเป็นสองเหรียญกว่านะครับ ก็ประมาณเจ็ดสิบบาทนะครับ แต่ก็ยังถูกกว่าที่ไทย ที่ไทยนี่ว่าจะขึ้นเป็นหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทแน่ แล้วผมก็ดูนะครับ มีหลายคันที่ดูดีอยู่เนาะ ผมก็ได้ Treasure Hunt มาหนึ่งคันนะครับ Hot Wheels Warp Speeder อันนี้ได้มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เป็น Treasure Hunt ที่หาไม่ยากเท่าไหร่ แล้วก็รถอื่นๆก็มาประมาณนี้นะครับ คันเด่นก็น่าจะเป็น Honda Civic Custom นะครับ Lamborghini Sian แล้วก็ Lamborghini Miura นะครับ นี่ก็เก็บมาพอสมควร คราวนี้มีของที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือ The World's Smallest Hot Wheel นะครับ รถ Hot Wheels ที่เล็กที่สุดในโลก เนี่ยดูในมือผมดิ เล็กจริงๆ หลังแพ็คก็บอกว่ารถมันมีคุณสมบัติที่ไม่น่าจะมีในรถคันเล็กขนาดนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง มีโช้ค รถสามารถล้อเด้งได้ เปิดฝากระโปรงได้ แล้วก็เป็นรถสไตล์แคลิฟอร์เนียฮะ นอกจากนั้นยังมีรางไซส์เดียวกันให้เล่นด้วย โอ้โห ซื้อมารีวิวให้ดูกันดีไหมเนี่ย แต่ว่าคันมันเล็กมากเลยนะครับ อ่ะถ้าใครอยากดูเนี่ยคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ ว่าอยากดู World Smallest Hot Wheels นะครับ ถ้าสนใจกันเยอะๆก็อาจจะซื้อมาแล้วก็มาแกะรีวิวให้ดูกัน ร้านต่อไปเราไปร้าน Ralphs นะครับ ร้าน Ralphs นี่ก็มีรถดีๆซ่อนอยู่เยอะ อย่างเช่นคันนี้ ดูออกไหมครับว่าอะไรครับ ชุด Compact King นะครับ นั่นก็คือรถ Morris Mini นะฮะสองคันที่เป็น Treasure Hunt อันนี้เป็น Treasure Hunt ประจำลัง H สองพันยี่สิบสอง นะครับ จัดว่าหายากอยู่ ส่วนคันอื่นๆนี่ก็ได้มาประมาณนี้ครับ Chevy Fleetline แล้วก็รถ Back to the Future นะครับ Supra นะครับ Honda Civic Custom Lamborghini Miura แล้วก็มี Treasure Hunt มานะฮะ แล้วก็โอ้ไล่ไม่หมดเลย มาเยอะมาก Treasure Hunt อีกคันหนึ่งที่ได้มาก็คือคันนี้ครับ Mustang Funny Car นะครับ มากับลัง Q สองพันยี่สิบสอง อ้าวคิดว่าหมดแล้วเหรอ ยังไม่หมดครับ <laughs> ก็มีอื่นๆอีกนะครับ รับมาเพียบเลย แต่ว่าถ่ายในร้านให้ดูไม่ไหวนะครับ ถือของเยอะก็เลยต้องมาถ่ายข้างนอกร้านนี่แหละ แล้วก็ร้าน Ross นะครับ ถึงเวลาแล้วเราจะไปหากัน ที่เนี่ยผมเคยเกริ่นๆไปตอนต้นคลิปว่ามันขายของราคาถูกที่ไม่มีใครต้องการนะครับ เหมือนกับเขาจะเหมาของที่ขายไม่ออกแล้วก็เอามาเลหลังในเนี้ย เพราะฉะนั้นราคามันจะถูกกว่าร้านอื่นๆ เช่น Target Walmart อะไรแบบนี้นะครับ แต่เนื่องจากมันเป็นร้านราคาถูกนะครับ เพราะฉะนั้นของมันจะจัดวางไม่สวยนะฮะ มันก็จะรกๆเละๆแบบนี้นะครับ ปกติผมก็จะได้เป็นเสื้อผ้าอะไรไป แต่ว่ารอบนี้เขาบอกว่ามันมี Hot Wheels ขายที่นี่ด้วยตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ รอบนี้มาดูกัน ชุดแรกที่ผมเจอเนี่ย Pavement Powder นะครับ เป็นรถมอเตอร์ไซค์กับรถขนนะฮะ คล้ายๆกับทีมทสปอร์ตยุคนี้แหละ แต่ว่ามันเป็นของเก่าที่ออกมาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง นะครับ โอ้ ยี่สิบ ปี เพราะฉะนั้นเนี่ย ตาคมๆเนี่ยผมว่าราคามันต้องแรงแน่ๆ อ่ะเดี๋ยวเราต้องไปดูกันครับว่าต้นทุนเรา เจ็ดเก้าเก้า ครับ eBay เขาจะเอาไปขายได้เท่าไหร่ อ้าว เอาผ่านไป ยี่สิบ ปีเนี่ย ราคามันไม่ไปไหนเลยนะครับ ที่เขาขาย เจ็ดเก้าเก้า เนี่ย eBay ขายถูกกว่านั้นอีก อยู่ที่ เจ็ด เหรียญนะครับ อ่ะเรายังไม่ท้อยังไม่ท้อหาต่อไปครับ ต่อไปเป็นผลิตภัณฑ์แปลกจาก Hot Wheels นะครับ คือ Custom Car Shop โอ้แค่ชื่อก็เร้าแล้วนะครับ ร้านสำหรับโมรถเอง นี่แต่ว่ามันทำยังไงนะครับ เขามีแบบเป็นรูปรถต่างๆนะครับ เช่น Roger Dodger Super Blitzen แล้วก็ Night Shifter นะครับ แล้วก็มีแป้งโดให้ วิธีการเล่นนะครับก็คือเอาสเปรย์ฉีดเข้าไปในแบบของรถนะครับ เอาแป้งโดอัดลงไป ไอ้น้ำยาจากสเปรย์เนี่ยจะทำให้ตัวแป้งโดแข็ง แล้วเราก็เอาสติกเกอร์เนี่ยมาแปะตกแต่งเพื่อความสวยงามนะครับ ก็ถ้าใครมีน้องหรือมีลูกเล็กๆเนี่ยอยากให้เขาเริ่มต้นโมรถตั้งแต่อายุน้อยๆนะฮะ ก็สามารถเอาชุดนี้ไปให้เขาเล่นได้เนาะ เพื่อที่จะให้เขาโตขึ้นเป็นสายโมรถอย่างเดือดต่อไปนะครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์แปลกๆนะครับ ที่นี่ขาย สิบหกเก้าเก้า นะครับ ไปดูใน eBay ขาย สิบเก้าเก้าแปด อ่ะถ้าซื้อที่เนี่ยก็ถูกกว่าใน eBay นิดนึงนะครับ ก็ถือว่าได้ราคาโอเคอยู่ ไม่เห็นจะมีของขายที่เขาบอกเลยฮะ เขาบอกว่ามันต้องมีชุดแบบ Transport ของบูคาติที่เป็น box set ขายอ่ะ ยังหาไม่เจอเลยนะครับ นี่เจอแต่ของแปลกๆเต็มไปหมด อ่ะตาดีๆครับ ช่วยกันดูครับว่ามีอะไรเด็ดๆบ้าง อันนี้ผมเจอมา อันนี้เป็น Mega Mat นะครับ เป็นเสื่อที่เอาไว้เล่น Hot Wheels ทนทานมากนะครับ แล้วเขาก็มีลายเป็นสนามแข่ง Hot Wheels นี่ มีที่จอดรถแล้วก็อัศจรรย์ด้วยนะครับสำหรับคนที่มาเล่น Hot Wheels บนนี้เพลินๆ แถมรถหนึ่งคัน แต่ว่าไม่ได้รับมานะครับ ปล่อยผ่านไปก่อน แล้วก็มาเจอชุด Monster Truck สี่คันนะครับ Ganache and Crash แล้วก็ No Neon Sense นะครับ ราคาดีมากเลย สองชุดนี้นะฮะ ได้รถสี่คันราคาประมาณ เจ็ดแปด เหรียญเท่านั้นเอง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมมีแล้วอ่ะ รถผมก็เลยไม่ได้รับมานะครับ แต่ปรากฏว่า สองชุดนี้เขาขายใน eBay แพงมากเลยนะครับ Ganache and Crash ขายชุดละ ยี่สิบหก เหรียญ ส่วน No Neon Sense เนี่ยขายชุดละ ห้าสิบ เหรียญ แถมมีค่าส่งอีก สี่ เหรียญต่างหาก โอ้โห ทำไมเราไม่หยิบมา ทำไมเราถึงไม่หยิบมา แต่ว่านี่นะครับ ในที่สุดก็มาเจอจนได้ ของในตำนานนะครับ ชุดบูคาตินะฮะ นี่ป้ายเขาจะเป็นแบบนี้ครับ เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันขายอยู่ที่ราคา ยี่สิบสี่ เหรียญนะครับ แต่ว่าขายที่ร้านเนี้ยแค่ สิบสอง เหรียญเท่านั้นเอง ลดราคาครึ่งๆเลยนะครับ ในชุดนี้ก็จะมีรถขนหนึ่งคันนะครับ ชื่อว่ารถ Carry On Bugatti Chiron Koenigsegg Agera R แล้วก็ McLaren Speedtail นะฮะ ก็แปลว่าเราจะได้รถ Hot Wheels Premium สี่ คันนะครับ ในราคาตกคันละ สาม เหรียญ สาม เหรียญก็คือประมาณ หนึ่งร้อย กว่าบาทนะครับ ชุดนี้ทั้งชุดก็ประมาณ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเอง ซึ่งอันเนี้ยก็ขายราคาแรงเหมือนกันนะครับ ใน eBay ขายเกือบ สี่สิบ เหรียญนะครับ หรือบางเจ้าก็ขายเกิน สี่สิบ เหรียญอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโชคดีมากเลยที่เจอ แต่ว่าเจอแค่ชุดเดียวนะ คนอื่นเขาเจอกัน สองสามชุดนะครับ ผมเจอแค่ชุดเดียวเท่านั้นเอง ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Zunggag ด้วยนะครับ แล้วก็ใน Facebook นะครับ มีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters ครับ ไปกดไลค์ กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ